Don't you wanna have fun? Fool around with someone.
อากาศข้างนอกจะเปลี่ยนแปลงบ่อยแค่ไหน แต่แพทก็ยังสุขภาพดีค่ะ เพราะแพทเลือกทานโนล่าซีพลัสรวมซุปเปอร์ฟู้ดสี่ชนิด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมทุกวันค่ะ โนล่าซีพลัสรวมซุปเปอร์ฟู้ดสี่ชนิด ประกอบด้วยอะเซโรล่าเชอรี่ ที่จะช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใส และเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายไม่ให้ป่วยง่าย มีโรสฮิปหรือผลกุหลาบป่าที่ได้รับความนิยมในการทานเพื่อลดอาการข้อเข่าเสื่อม ซึ่งทำงานร่วมกับวิตซีที่ช่วยในการชะลอวัย และซีบัคทอนช่วยแก้ปัญหาผิวและระบบย่อยอาหารได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังเสริมประสิทธิภาพด้วยอาซาอิเบอร์รี่ ผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในตระกูลเบอร์รี่ Product ทำจากวิตามินซีจากธรรมชาติค่ะ ซึมซับได้ดีสามารถทานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เป็นอันตรายต่อกระเพาะอาหารด้วย ถ้าเราลองเคี้ยว Product นะคะ มันจะมีรสชาติเปรี้ยวของวิตามินซีเลยค่ะ แพททานตัวนี้ไม่ต้องหาผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาทานให้วุ่นวายเลยค่ะ เพราะเขาได้รวมซุปเปอร์ฟู้ดสี่ชนิดมาไว้ในเม็ดเดียวเลย
It needs a little kickstart.